คำเตือนคลิปวิดีโอช่องนี้ไม่เหมาะสำหรับเยาวชน <Okay. S 1> เต็มไปด้วยคําหยาบคายทะลึ่งลาม,มกเสียดสีการเมืองในบางโอกาส <Huh? S 1> มิได้สแสวงหาผลประโยชน์ใดๆจากการทำคลิป <Wow. S 1> สแสวงหาแต่ความจังไรล,ล้วนๆในบางโอกาส <Huh? S 1> ถ้าชอบก็ดูไม่ชอบก็ไม่ต้องดูหรูเรื่อง

Hop, a dance Hop, baggage in a dance start. Hop, it in a dance start Hip Hop, it in a dance start. -hop, it in a dance Doctor Alban tell everybody. Tell everybody, okay, will blow your game and excess will match your life. Okay, we'll blow your game and excess will mash your life. he comes first because you know the youth in this country who for boys and who live for girls drug abuse is a dangerous thing. start up drugs and stop the violence in a decent time we have to face the drought listen what i say hey i'm you too much drugs you can go mental cause i'm tell tell everybody we no want no coke, no heroin no hash hash, hash no amphetamine no no okay, okay. The, the right thing, that's why Jah sent me to tell you the truth. Cause it's a disease to the human. race Some are flying very high, some are flying very low. Couldn't be want what is right from wrong. You no know, one no coke, hey, no heroin, no hash hash, non me no marijuana planted in yard. meal. Coke, okay. Make a I call him Daniel. In a two-room, in a Stockholm city One color TV, two stereo. He's a DJ producer of higher quality. He no deal with booze and abuse of drugs. I saw me giving thanks and praise, Jah Jah know. We play heavy rhythm in a dancehall style. Hip hop, dancehall, funk, house. We crack in the morning, crack in the evening, crack the night time, crack non-stop. No one, no coke, no heroin. and

ใครทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวยี่สกนี่จะปล่อยไปนะครับก็เข้าแล้วนะครับสำหรับท่าชิงหลิวของอ่างเก็บน้ำบ้านชัดประหวายนะครับอันนี้เป็นยี่สกเรียกว่าช็อตบอดี้นะครับ พิการนะครับตัวมันสั้นแล้วก็หางนี่ก็ผ่านศึกสงครามมาไม่ใช่น้อยก็มีทั้งปลาชะโดปลาดุกนะครับผมไม่เอานะครับไซนี้ก็คือปล่อยให้เขาได้เติบใหญ่นะครับก็สําหรับวันนี้ก็หกโมงกว่าจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็ก็สมควรเวลานะครับก็ได้สักเกือบ2กิโลแต่ตอนนี้ก็เหลือสักราวโลหนึ่งแล้วนะครับสำหรับปลาอ่างเก็บน้ำบ้านชัดประไว สำหรับการตกที่นี่นะครับก็คือมันต้องใช้เรียกว่าเรียกว่าเหยื่อนุ่มแล้วก็เหยื่อนุ่มและเหนียวแล้วก็มีความละเอียดนะครับแล้วก็เบ็ดตัวเล็กๆนะครับสำหรับยิษษษ่ศกถือว่าไซส์ไม่ถึงโลนะครับเขีด8ขีดจะไม่ค่อยระแวงนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าไม่ได้ตกให้ดูเพราะมาตั้งแต่บ,บ่าย3แล้วก็มาเปิดกล้องอีงทีก็ตอน5้าโมงกว่าแล้วนะครับ ก็คือมาได้ยี่สกตัวเนี้ยถึงได้เปิดกลองนะครับโอเคครับเอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าครับสวัสดีครับ